Showing how to ride. I'm a, I'm a, uh, double reclining with them eighty-fours po. It up on the block like a street light. With them eighty-fours po. Reclining with them it up on the block like a street.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถเจ็ดที่นั่งนะคะ มาแนะนำกันอีกแล้วเนาะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้า TOYOTA LEGENDER ค่ะ สองจุดแปด ขับ สี่ Sigma โฟร์ นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ คันนี้เป็นตัว GR Sport นะคะ มาในราคาพิเศษเลยนะคะ ลูกค้าหนึ่งล้านสามแสนบาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นตัว GR Sport เนาะตัวรถสีขาว Black Top หลังคาดำนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้รับ warranty นะคะ ลูกค้าจาก Full Inspection นะคะ โครงสร้างตัวรถ ห้า ดาวเลยนะคะ ตัวกระจังหน้าเขาเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้มีกล้องให้ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มีทั้งด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านท้ายนะคะ ตัวไฟหน้าของเขาค่ะเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Daytime Running Light นะคะ มีระบบตัดแสง bi-beam นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี นะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าเป็นรถบ้านเช่นเคยนะคะ สภาพรถสวยๆเนาะ ตัวยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ปีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ ตัว Mac อาร์ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้ Mac พิเศษเฉพาะตัว จี อาร์ นะคะ ลูกค้า ตัวกระจกเขาก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็มีกล้องด้านข้างมาให้นะคะ พิเศษอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับตัว จี อาร์ เขาจะเป็นที่จะเปิดสีเดียวกับตัวรถนะคะสำหรับคันนี้เป็นสีขาวเนาะมี Smart Keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ แค่มีกุญแจไว้ใกล้ก็สามารถปิดเปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวหยกพามาดูภายในนะคะ ลูกค้า สำหรับภายในเนาะเดี๋ยวเราเริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเลยนะคะ กระจกเป็นออโต้ไฟฟ้าสี่บานนะคะ มี central lock ให้นะคะ ชุดลำโพงของเขาทุกตัวเป็น เจ บี แอล ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าเครื่องเสียงนะคะ แน่นๆ แน่นอนนะคะ แล้วก็มีปุ่ม Push Start นะคะ ก็จะมีคำว่า จี อาร์ ด้วยนะคะ รวมไปถึง Parking Sensor เขามีให้รอบคันนะคะ ทางด้านพวงมาลัยเป็น Multi Function ค่ะ ตัวนี้ก็ เพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้นะคะ รับสายวางสายได้และสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยเขามีแอร์แบ็กให้นะคะ แล้วก็มี Cruise Control นะคะ ปรับความเร็วคงที่เนาะ รวมไปถึงนะคะ มีตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนนอกเลนด้วยนะ ตัว Paddle Shift นะคะเขาก็มีให้นะคะ ลูกค้าเรียกได้ว่าออปชั่นครบๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวเรือนไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะคะสำหรับคันนี้เนาะตัวหน้าจอทัชสกรีนนะคะ มาพร้อมกับตัวแอร์แบบออโต้นะคะ ก็มีขับสี่ให้นะคะ มีเกียร์ four เนาะ แล้วก็มีที่ traction control ให้นะคะสำหรับลงที่ลาดชันเนาะ ตัวเกียร์เขาเป็นออโต้นะคะ ลูกค้ามี sport mode นะคะ normal mode แล้วก็ eco mode นะคะ รวมไปถึงการลื่นไถลการลื่นสะบัดด้วยนะคะ แล้วก็พิเศษนะคะ ตัวเบาะเขาเนาะจะมีสัญลักษณ์ จี อาร์ แบบนี้ด้วยนะคะ ก็สวยมากๆนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะ อย่างที่หยกบอกนะคะ ลูกค้าหายห่วงเลยเรื่องโครงสร้างตัวรถนะคะ มีช่างจากด้านนอกมาตรวจให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่แบบนี้นะคะ ลูกค้าเจ็ดที่นั่งนะคะ ภายในก็มีพรมสีแดงตัดกับตัวรถให้รอบคันเลยเนาะมีที่ชาร์จแบตให้นะคะ ด้านบนเป็นแบบ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ด้านล่างเป็นแบบหัวปลั๊กไฟบ้านนั่นเองนะคะ ลูกค้า ตัวรถสีขาว black top หลังคาดำนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วไทยนะคะ ตัวไฟเลี้ยวด้านหลังเขาจะเป็น sequential ไล่ระดับนะคะ ลูกค้าสวยมากๆเนาะแล้วก็ตัวชุดยางอะไหล่เขาอยู่ครบนะคะ ด้านหลังมี parking sensor ให้ สี่ ตัวนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้นะคะ ในส่วนของฝาท้ายเป็นออโต้ไฟฟ้านะคะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะคะ แล้วก็รุ่นนี้คือ ฮอตฮิตมากๆนะคะในตลาดเนาะ นี่นะคะ ภายในกว้างขวางเหมาะมากๆเนาะสำหรับรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ตัวแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนมีแอร์ร้าวให้รอบคันนะคะ แล้วก็ด้านหลังมีเบาะนะคะ พับแขวนได้นะคะสำหรับเบาะแถวที่สามเนาะยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ สติกเกอร์ยังอยู่เลยลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่อง สองจุดแปด ตัวท็อปนะคะ ให้ดูหัวน็อตนะคะเดิมๆนะคะ ลูกค้าไม่ขยับนะคะ ตัวนี้ก็ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อย่างที่หยกได้บอกเนาะลูกค้าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ เหลือที่หนึ่งล้านสามแสนบาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ นัดดูรถหน้างานค่ะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถส่งทั่วไทยได้นะคะ ภายในรถก็สะอาดสะอ้านนะคะ ลูกค้าไม่ยับไม่ช้ำนะคะ รวมไปถึงเพดานก็เกลี้ยงๆไม่มีรอยขีดข่วนเช่นกันนะคะ สวยมากๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ตัวเบาะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ หรือโทรสายได้ตรงนะคะ ไม่ผ่านนายหน้าค่ะ โทร ศูนย์หกห้า ค่ะ ห้าสี่เก้า ห้าสองเก้าหก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถไว้ที่ลิงก์ด้านล่างเนาะลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ